สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราซื้อกับข้าวมาเยอะๆใช่ไหมคะ เราจะเก็บยังไงให้ความจุของ ตู้เย็นของเราจุได้เยอะที่สุดนะคะ อันนี้เป็นหัวไชเท้านะคะ เราก็ห่อกระดาษแล้วก็ใส่ถุงนะคะ วางข้างล่างเพราะหัวไชเท้าเป็น อะไรที่หนักแล้วก็จะ ไม่ช้ำนะคะ แล้วก็มีแตงกวานะคะ แตงกวาเราซื้อมาไม่ต้องล้างนะคะเพื่อนๆ ก็เก็บ ใส่ถุงแล้วก็วางได้เลยค่ะข้างล่างนะคะ แล้วก็จะเป็น มะเขือนี่เก็บไว้ข้างนอกนะคะ เขาจะไม่ดำค่ะ แล้วก็ กะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปีเราก็จะเก็บไว้ นี่ค่ะ เราก็เก็บใส่ถุงไปเลยคนละถุงนะคะ เวลาหยิบออกมาใช้จะได้หยิบมาทีละหัวได้เลยนะคะ ก็ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ นะคะพยายามบีบถุงเราให้ เล็กที่สุดนะคะ ตอนนี้เป็น ผักกาดขาวนะคะ เราก็เอาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะเป็น ต้นหอมผักชีที่เราห่อไว้นะคะ ต้นพริกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้นหอมผักชีนี่มันยาวใช่ไหมคะ เราก็วางด้านนี้ได้เลยค่ะนี้เป็นผักกาด กวางตุ้งฮ่องกงนะคะอันนี้จะชำง่ายเราก็จะไว้ข้างบนหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นเห็ดค่ะ เห็ดก็เก็บช่องผักได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ต้นหอมผักชี ซื้อมาเมื่อวานนะคะ อันนี้ซื้อซื้อรถกับข้าวค่ะ ซื้อมาทำกับข้าวตอนรถกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็ อันนี้เราจะใช้ก่อนนะคะ เราก็ต้องเอาไว้ข้างบนนะคะ อันไหนที่ อันไหนที่เราจะใช้ก่อนเราก็เก็บ อยู่ข้างบนนะคะ เพื่อว่า หยิบใช้ได้ง่ายค่ะ ยอดแคร ใส่ลงไปนะคะ มะนาว ว้าว มะนาวเหลืออยู่แค่นี้ ไม่ได้ซื้อมะนาวมาเพิ่มนะคะ การเก็บมะนาวนะคะ เพื่อนๆอย่าล้างน้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้ ผิวมะนาวเรา ทำให้มะนาวเราเสียง่ายค่ะ เราก็เก็บโดยการ ใช้วิธีเดียวกันห่อกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงอีกครั้งนะคะ จะทำให้เราเก็บมะนาวได้ นานขึ้นนะคะ คิดว่ามะนาวเหลือเยอะนะคะ เมื่อเช้าไปก็เลยไม่ได้ซื้อมา ไม่เป็นไรค่ะ ก็ซื้อมะขามเปียกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ห่อไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ผูก ผูกถุงนะคะ แล้วก็บีบให้ลมออกนะคะ ก็เก็บไว้ ได้เลยค่ะ พริกนี่เดี๋ยวเราจะล้างก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กล่อง นี่ค่ะวิธีเก็บผักของ JUB JANG